กินตามตังกรูสวัสดีครับ อย่าคิดว่าเป็นแค่หมูปิ้งนะครับ วันนี้เรามาซื้อของอ่างทองนะครับ ร้านนี้หมูปิ้งนะดูรถจอดรอนะครับ6-7 คันนะไม่รวมคันของผมข้างหลังนะนี่ดูดินี่ใครมาตลาดอ่างทองเช้านะผมขอแนะนำเลย หมูปิ้งริมถนนร้านนี้นะครับ ตามสไตล์กินตามตังกรูนะครับ ที่เรากินประจำไม่แพงนะครับ แล้วก็รสชาติดีอร่อยด้วย เอา70 บาทครับ เนี่ย โฉมหน้าหมูปิ้งนะครับ ขายดีมากลูกค้ายืนรอเต็มเลย เป็นสิ่งที่เราสองคนนะครับ อยากนำเสนอครับ กินสไตล์กินตามตังกรูนะครับ เป็นชุดๆนะครับ ของอร่อยต้องยืนรอนะครับ ดูรถต่อคิวดูรถต่อคิวพร้อมด้วยภาพนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะ เรากินประจำเวลามาอ่างทอง ครับน่ากินนะปกติขายไม้ไงนะครับ
6 ไม้ 20
6 ไม้ 20นะครับ ดูสีสันนะครับ อย่าคิดว่าเป็นแค่หมูปิ้งนะ นี่ยืนรอกันนานเลยนะครับ เป็นแถวเลยนะครับ ทำอร่อยมากผมชอบเวลามาอ่างทองจะต้องแวะซื้อกินประจำนะครับ ทุกเช้า
คนมาเยอะก็คิวยาว
ใช่คิวยาว ตามคิวนะครับ ไม่มีมาลัดคิวนะ ลูกค้าเยอะ
มาเรื่อยๆช่วงนี้จะมาเรื่อยๆ
ใช่มาเรื่อยๆ ใช่รถจอดรอยาวเลยสองฝั่งเลยนะ <laughs> ของดีของอร่อยนะครับ เป็นร้านริมทางที่ ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ แต่รสชาติดีคนต้องยืนรอซื้อเลยนะครับ6 ไม้ 20นะครับเนี่ย
แล้วข้าวเหนียวด้วยเป็น25
เอาคิวยาว ของดีของอร่อยแบบนี้แหละครับ ก็ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราสักครั้งนะครับ กินตามตังกรูนะครับ ไม่มีคนดูกูก็ต้องกินนะครับ